Teen Time
ช่วงนี้มาติดตามการขับเคลื่อนโครงการคนละครึ่ง plus ค่ะที่รัฐบาลดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมกระตุ้นเศรษฐกิจถึงระดับฐานรากแล้วก็สร้างโอกาสให้กับร้านค้ารายย่อยทั่วประเทศด้วยนะคะความคืบหน้าล่าสุดจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนก็มีมติเห็นชอบในด้านของการพัฒนาทักษะให้กับร้านค้านะคะซึ่งก็ได้มีการอนุมัติโครงการ Upskill Reskill วงเงินไม่เกิน 800 ล้านบาทให้กับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังไปกำหนดรายละเอียดนะคะในการสนับสนุนร้านค้ารายย่อยให้ เข้ารับการพัฒนาทักษะ Upskill Reskill ได้นะคะในด้านของการรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมในอนาคตถ้าเกิดว่าร้านค้าเหล่านั้นผ่านการอบรมนะคะตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่ได้มีการกำหนดนะคะซึ่งมีการมอบหมายรายละเอียดไปให้ธนาคารออมสินและกรมพัฒนาธุรกิจการค้าดำเนินงานในส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะให้ร้านที่เป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus นั้นมา Upskill Reskill นะคะระยะเวลาของการดำเนินการก็คือ 19 พฤศจิกายนถึง 25 ธันวาคม 2568 กลุ่มเป้าหมายก็คือร้านค้าที่ร่วมโครงการคนละครึ่ง plus ไม่เกิน 400,000 รายนั่นเองนะคะโดยรูปแบบของการ Upskill Reskill ที่เลือกได้ก็คือ 1เป็นร้านค้าที่เข้าร่วมเป็นร้านค้าบน Food Delivery Platform ซึ่งก็หมายถึงร้านอาหารเครื่องดื่มนะคะก็จะสามารถเข้าร่วม Grab Line Man Robinhood Shopee Food ได้โดยลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันถุงเงินมีคำสั่งซื้ออย่างน้อย 5 รายการภายใน 19 ธันวาคม 2568 หรือว่าจะเลือกอบรมออนไลน์กับธนาคารออมสินนะคะรวมไปถึงอบรมออนไลน์ผ่านกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เพื่อพัฒนาทักษะธุรกิจการตลาดดิจิทัลและการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีค่ะในส่วนของสิทธิประโยชน์จากโครงการนะคะร้านค้าคนละครึ่ง plus 400,000 รายแรกที่ผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐ 20% ของยอดขายเฉพาะในส่วนที่รัฐร่วมจ่ายนะคะแล้วก็จะได้สูงสุดอยู่ที่ 2,000 บาทต่อร้านค้านั่นเองนะคะกำหนดไว้ตามนั้นโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยที่ผูกกับแอปพลิเคชันถุงเงินค่ะในวันที่ 25 ธันวาคม 2568 ถ้าหากว่าโอนไม่สำเร็จเนี่ยจะมีการ retry นะคะในวันที่ 30 มกราคม 2569 อีกครั้งหนึ่งจะเป็น 27 กุมภาพันธ์ 2569 ถ้าหลังจากนั้นแล้วก็จะถือว่าร้านค้านั้นไม่ประสงค์รับเงินนะคะนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดจากการที่ครม.อนุมัติงบประมาณ 800 ล้านบาท Upskill Reskill ทักษะดิจิทัลให้กับร้านค้าคนละครึ่ง plus 400,000 ร้านค้ารับเงิน 20% จากยอดขายสูงสุด 2,000 บาทแล้วก็จะจ่าย 25 ธันวาคม 2568 นั่นเองนะคะ
Teen Time.